cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง Analog Keyboard Module กันนะครับอ่าตัวนี้นะฮะพูดง่ายๆนะมันจะเป็น โมดูลสวิตช์นะพูดง่ายๆมันเป็นโมดูลสวิตช์ที่ควบคุมด้วยสัญญาณอนาล็อกนะทั้ง ห้า ปุ่มเลยเนาะและแต่ละปุ่ม จะสามารถกำหนดการใช้งานได้ แตกต่างกันเลยนะก็คือสามารถควบคุมอุปกรณ์อื่นๆได้ ห้า ตัวนะพูดง่ายๆแบบนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตัวนี้นะปุ่มแต่ละปุ่มเขาด้านล่างจะมีตัวต้านทานที่มีขนาดแตกต่างกัน ทำให้ เมื่อแรงดันไฟฟ้าเข้าไปมันจะปกติจะมีพวกคลื่นสัญญาณอนาล็อกตีกลับมาใช่ไหมเออ ซึ่งความยาวของคลื่นก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดแต่ละตัวครับว่าจะมีเท่าไหร่ Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม อี เอส พี แปดสองหก อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวนี้ อี เอส พี สามสอง อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบห้า ซึ่งตัวนี้ นะตัว อี เอส พี สามสอง เป็นบอร์ดน่าจะเป็นตระกูลเดียวเลยมั้งที่ใช้สัญญาณ อนาล็อกได้ค่อนข้างยุ่งยากที่สุดเนื่องจากความเสถียรของมันต่ำมากๆนะฮะ ก็จะมาให้ดูกันนะฮะ ผมทำไปแล้วแหละบอร์ด Arduino กับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก อันนี้จะเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสอง จะให้ดูนะครับว่าง่ายกลางแล้วก็ยุ่งยากอ่ะมันต่างกันขนาดไหนเนาะตัวนี้เป็นตัวที่ยุ่งยากที่สุด นะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปเนาะจะมีสอนในการปรับแต่งค่าเอาไว้ควบคุมเผื่อเผื่อผู้ใช้งานจะเอาไปใช้งานกับบอร์ดรุ่นอื่นๆเนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานโชว์กับหน้าบทความสอนใช้งาน อี เอส พี สามสอง Analog Keyboard Module นะตัวแพดแดงเนี่ยนะฮะจากนั้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรรายละเอียดถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทันผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ช่อง V in พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกแต่ก็ยังมีคนเอาไปต่อผิดอยู่นะช่อง V in นะครับไม่ได้ออก ห้า โวลต์ แต่ช่อง V in จะออกตามแรงดันไฟที่ ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ได้รับเข้ามา สมมติว่าผู้ใช้งานเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะต่อ ยู เอส บี ไม่รู้จะด้วยวิธีไหนก็ช่างอ่ะไฟ สิบสอง โวลต์เข้าตรงนี้ช่อง V in มันออก สิบสอง โวลต์นะฮะและอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่ถ้ามันรองรับแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ไม่ได้มันจะช็อตจนไหม้เลยนะครับ อันตรายนะฮะผมเขียนกำกับแล้วนะฮะว่า V in ให้ใช้เป็น ห้า โวลต์เท่านั้น ก็คือ ห้า โวลต์จากช่อง V in เนี่ยมาจากไหนได้บ้าง มาจาก power bank ก็ได้ มาจากช่อง ยู เอส บี ของเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะนะครับอันนี้บอกไว้เฉยๆเนาะเออเพราะผู้ใช้งานหลายท่านมากใช้งานผิด แล้วอุปกรณ์เสียหายนะฮะอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของ buzzer buzzer ให้ใช้เป็น สามจุดสาม โวลต์นะครับ เพราะอะไรถึงต้องใช้เป็น สามจุดสาม โวลต์ buzzer ตัวนี้เขารองรับแรงดันไฟได้เกิน ได้เกิน สามจุดสาม ก็จริงอะ ห้า โวลต์ก็ได้ แต่ว่าถ้ามาใช้งานร่วมกับบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก หรือ อี เอส พี สามสอง ถ้าเราใช้เป็น ห้า โวลต์จากช่อง V in เขาจะทำงานไม่หยุดเลย เขาจะมีเสียงตีตลอดเวลา ให้เปลี่ยนเป็นใช้ สามจุดสาม โวลต์นะ เพราะอะไร เพราะว่าแรงดันไฟมันล้นเกินไปนะฮะ มันจะต่างจากบอร์ด Arduino บอร์ด Arduino สามารถใช้ไฟ ห้า โวลต์กับเขาได้เพราะอะไร เพราะว่าตัวช่องพอร์ตเขาเรียกอะไรนะ ช่อง pin อะไรพวกนี้ของบอร์ด Arduino มันออกแค่อ่า สามจุดสาม โวลต์ถึง ห้า โวลต์แบบเป๊ะๆ มันจะไม่เกินนั้น แต่ว่าพวกช่องอะไรพวกนี้ของพวกบอร์ด อี เอส พี สามสอง อี เอส พี แปดสองหก มันจะแกว่งนะครับ ค่ามันจะแกว่งทำให้สัญญาณมันไม่เสถียรแล้วตัว buzzer มันทำงานอัตโนมัติเนาะต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างจนไปถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แท็บเมนู Tool ไว้ด้านบนนะฮะ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสอง ที่เลือกเป็น อี เอส พี สามสอง Dev Module จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แท็บเมนูสเก็ตด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ผมขอถอด buzzer ออกแป๊บนึงนะเพราะว่าช่วงอัปโหลดโค้ดตัว buzzer มันจะทำงาน ซึ่งหนวกหูมากมาย เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้ ผมขอเช็คแป๊บนึงนะ โอเค แบบนี้จะไม่มีปัญหา คือทำไมผมต้องเช็คก่อน เพราะว่าบอร์ด อี เอส พี สามสอง บางครั้งถ้าเราอัปโหลดโค้ดไปแล้ว ค่าสถานะสัญญาณของเขามันจะแปลกๆ บางครั้งเราต้องถอดสายแล้วเสียบใหม่แล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แท็บเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาจะเป็นข้อความอะไรบ้างจะเป็นค่าสัญญาณอนาล็อกอ่ะค่าสูงสุดอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถ้าไม่มีการกดปุ่มใดๆเลยณขณะนี้นะค่าของเขาจะอยู่ที่ค่าสูงสุดของบอร์ดแต่ละตัว สี่พันห้าร้อย เป็นค่าเยอะก็จริงแต่ไม่มีความเสถียรแทบจะไม่มีความเสถียรเลยใช้ยากมากบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะต่อมามีข้อความอะไรอีกกดปุ่มเพื่อใช้งานอุปกรณ์เขาจะเป็นแจ้งเตือนว่าเออตอนนี้ยังไม่มีการกดปุ่มนะถ้าอยากใช้งานอุปกรณ์ก็เออกดปุ่มลงไปสักปุ่มซะอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกดไปที่ปุ่มสักปุ่มเป็นปุ่มนี้นะปึ๊บกดลงไปอ่าจะเห็นได้ว่าค่าสัญญาณอนาล็อกจะกลายเป็นศูนย์อย่างที่บอกไปฮะว่าด้านล่างของปุ่มแต่ละตัวจะมีตัวต้านทานอยู่ซึ่งตัวต้านทานแต่ละตัวก็จะมีแรงต้านที่ไม่เหมือนกันยิ่งตัวต้านทานสูงเท่าไหร่ค่าสัญญาณอนาล็อกก็จะยิ่งต่ำลงนะอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ใหญ่แหละทำให้ค่าสัญญาณอนาล็อกอยู่กลายเป็นศูนย์ได้นะอ่าแล้วเห็นได้ว่าหลังจากที่กดปุ่มลงไปแล้วตัว แอล อี ดี จะทำงานพร้อมกับจะมีข้อความข้อความ L หลอดไฟหนึ่งทำงานแบบนี้นะอ่าผมก็ลืมบอกไปตอนต้นวิดีโอนะว่าโค้ดที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นโค้ดที่ค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งคือจะเป็นโค้ดที่การที่เป็นการใช้ค่าระหว่างนะเป็นการใช้ค่าระหว่างระหว่างอะไรระหว่างค่าที่ต่ำที่สุดและค่าที่สูงที่สุดให้มันอยู่ในเกณฑ์นั้นเพื่อที่จะใช้งานคำสั่งได้ทำไมถึงต้องใช้เป็นคำสั่งคำสั่งระหว่างคำสั่งและอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับว่าค่าสัญญาณอนาล็อกมันแกว่งเมื่อกี้ผมเขากดแค่ปุ่มนี้มันจะไม่ค่อยชัดเพราะมันจะเป็นอ่าเลขศูนย์อย่างเดียวเดี๋ยวผมจะลองที่ปุ่มอื่นดูนะปุ่มนี้โอเคน่าจะได้แล้วเห็นได้ว่าค่าสัญญาณมันแกว่งมากเลยเห็นไหมบางทีก็ลงไปที่ศูนย์อยู่ที่สิบหกบ้างยี่สิบสามบ้างสิบเจ็ดบ้างถ้าเราใช้การกำหนดแบบเป๊ะๆเลยไม่มีทางที่จะใช้ได้เลยครับมันใช้ยากมากเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือการใช้ค่าระหว่างระหว่างอะไรระหว่างตัวเลขที่ต่ำที่สุดจนไปถึงตัวเลขที่สูงที่สุดที่เราจะให้เขาใช้ในคำสั่งนั้นๆอ่ะถ้าอย่างตัวแรกไม่มีปัญหาเรากำหนดให้เป็นว่าอ่าถ้าเรารู้ค่าสัญญาณนะเรากดไปมันเป็นศูนย์อยู่แล้วเราก็กำหนดจะเป็นเท่ากับเท่ากับศูนย์เลยก็ได้หรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับสองก็คือเผื่อบางครั้งเผื่อตัวเลขมันเด้งไปหนึ่งไปสองเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ในคำสั่งนี้นะแต่พอมาเป็นคำสั่งที่สอง เห็นไหมอย่างที่บอกไปค่ามันอยู่มันแกว่ง สิบแปด สิบหก สามสิบสี่ สามสิบสอง ค่ามันแกว่งเยอะสำหรับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง มันใช้ค่อนข้างยากดังนั้นเราต้องกำหนด ตัวเลขให้มันกว้างๆหน่อยนะทีนี้ผมก็กำหนดไปตั้งแต่ เมื่อ while ถ้าถ้า while มีค่า เอ่อ if ถ้าถ้าอะไรถ้า value ของ enjoy เนี่ยมันมีค่ามากกว่า มากกว่าห้าและมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยคืออยู่ในเกณฑ์ตั้งแต่ห้าจนไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ยให้เขาทำในคำสั่งนี้ อื่นๆก็เหมือนกันนะตัวอื่นๆก็เหมือนกันผมก็กำหนดล็อกคำสั่งล็อกค่ามาหลอกเขาไว้ให้อยู่สองร้อยห้าสิบจนไปถึงสี่ร้อย แบบนี้ บอกเผื่อไว้เผื่อผู้ใช้งานเอาไปใช้กับบอร์ดอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์สามบอร์ดที่เราทำให้ดูบอร์ด Arduino บอร์ด อี เอส พี แปดสองหก บอร์ด อี เอส พี สามสอง เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าบอร์ดอื่นค่าสัญญาณอนาล็อกเป็นยังไง แต่บอกเผื่อไว้เผื่อผู้ใช้งานจะไปใช้กับบอร์ดอื่นนะว่าเออ เวลาปรับแต่งมันค่อนข้างจะง่ายกด test ลงไปกด test ลงไปกดสักปุ่มกด test ปุ๊บ ได้ค่าตัวเลขออกมาแล้วเราก็มากะประมาณการว่าเออค่าต่ำสุดควรจะอยู่ประมาณไหนอาจจะตีเผื่อไว้ก็ได้ที่ผมตีเผื่อไว้แล้วนะ เนี่ยอันนี้ค่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าผมก็ตีเผื่อลงไปอีกประมาณห้าร้อยแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งพัน นะอันนี้เป็นค่าตีเผื่อเนาะเป็นค่าระหว่าง ทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้ผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายที่สุด นะฮะ <laughs> บอกไว้แค่นี้เพื่อให้ผู้ใช้งานทำได้เอาไปใช้งานได้ง่ายที่สุดนะด้วยรักนะครับถึงทำให้นะครับนะก็จะเป็นแบบนี้นะต่อมาเป็น buzzer buzzer ผมกำหนดไว้ที่ต่ำที่สุดที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ว่าสูงสุดไม่เกิน สองพัน ทำไมผมถึงไม่กด buzzer เพราะว่าเสียงมันดังเดี๋ยวพูดเราไม่ได้ยินกันนะฮะโอเคเดี๋ยวกดให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ